สวัสดีค่ะ ชื่อวาสนาดีพิมายค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุนทรดีพิมายเป็นชาวไร่เขตหนองระเวียงโรงงานน้ำตาลพิมาย
ตอนแรกก็พ่อแม่เนาะพ่อแม่พาทำพอแต่งงานก็ทำอ้อยต่อมาก็ทำไปเรื่อยๆ
จาก5 ไร่ 10 ไร่เป็น100 ไร่นะครับ
ตอนที่พ่อแม่พาทำก็พาจุดแหละง่ายสุด <laughs> เพราะว่ามันตัดได้ไวถ้าตัดอ้อยสดตอนนั้นน่ะคนงานเขาไม่ค่อยอยากตัดมันได้เงินน้อยพอมาถึงตอนนี้เขาไม่ให้จุดก็ไม่จุด ที่ผลที่ได้มาก็คือได้เงินตามผลผลิตก็ดีน้ำหนักดีเพราะว่าตอนพอตัดอ้อยสดเสร็จแล้วมันมีใบคุมดินอยู่มันก็ไม่มีวัชพืชงอกมันไม่เปลืองยาเนาะ
วัชพืช ตามติดตัดอ้อยไฟกระโดนหักไปแล้ว30 บาทนะครับเสร็จแล้วตัดอ้อยสดก็ดีประหยัดปุ๋ยไปเกือบครึ่งนะครับ
แค่
เพราะว่าอ้อยสดมันจะมีใบคุมดินแล้วก็มันเป็นปุ๋ยพืชสดย่อยสลาย
มันไม่
จากที่เคยใส่ไร่ละ2 กระสอบถึง3 กระสอบก็ลดลงมาเหลือไร่ละ2 กระสอบหรือไร่ละกระสอบกว่าๆปีที่แล้วผมตัดอ้อยประมาณ 2,000 ตันครับต้นทุนไม่ถึง 50% ครับกำไรเยอะครับกำไรเห็นเลยครับ
ตอนตัดอ้อยไฟน่ะเหนื่อยมากเหนื่อยต่อทำทางไฟ
ไหนก็ทำรุ่นฉีดยา
ด้วย <laughs> กลัวจะไปใหม่ของคนอื่นแล้วก็ต้องหาคนหลายๆคนมาคอยระวังมันก็ลำบาก
อยากให้ตัดอ้อยสดกันเยอะๆนะครับปีนี้ก็ 80% แล้วปีหน้าก็จะเกือบ 100% แล้วแหละครับ <laughs> ก็อยากให้ทุกๆคนที่เคยตัดอ้อยไฟเยอะๆนะครับหันมาตัดอ้อยสดเหมือนผมต้นทุนก็ต่ำกำไรก็เยอะกับผลดีเยอะอยู่ครับ